ช่วงเนี้ยพอเที่ยงคืนแล้วอะ ห้องกูชอบมีเสียงกุกกักกัก บางทีกูก็รู้สึกเหมือนแบบกูไม่ได้อยู่คนเดียวเคยดูในหนังปะที่มีผู้ชายมาอยู่ใต้เตียงนางเอกอะ
มึงอย่าหลอนค่ะ นี่ไงเที่ยงคืนกว่าแล้วมีเสียงอะไรยัง
เออว่ะ เออว่ะวันนี้ไม่ได้เสียงเลย
และนี่มึงไม่ชวนพี่คนนั้นมาอยู่ด้วยไง หรือว่า
พั กค่ะเพิ่งคุยยังไม่เคยพามา เฮียพี่เขาโทรมาพอดีเลยแค่นี้นะ หิมะจะตกปะเนี่ยปกติเที่ยงคืนไม่เคยโทรคุยกันเลยนะ
แต่จริงๆพี่อยากอยู่ด้วยเหมือนเดิมมากกว่า แล้วทำไมวันนี้ไม่ใส่แว่นอ่ะ
หนูไปลืมวางไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะขี้เกียจหาแล้ว
ก็หลังทีวีไง ก็ตอนที่หนูลุกไปเข้าน้ำตอนตี 3อ่ะ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ ลืมไปเลยว่าเมื่อคืนลุกมาตอนตี 3ด้วย หนูลุกมาตอนตี 3ด้วย